สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องอะไรอะไรก็กิน เดี๋ยววันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่า ใครที่อยากเจอคุณตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คนคนนี้เป็นรักต่างวัยนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ หรือคุณกับเขานะคะ มีความต่างกันมากๆเลยนะ คุณกับเขาน่าจะห่าง น่าจะนิ่งกันนะคะ เห็นไหม อาจจะมี อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ <coughs> นิ่งกันไปนานก็ได้นะคะ อยู่ๆก็อยากทักมา อยู่ๆก็อยากเจอนะคะ คนคนนี้นะ เห็นไหม แสดงว่าคนที่ดูมีความมั่นคงนะคะ เป็นคน ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนคนนี้นะ เราพบรอยเจอคุณก็ได้ หรือกำลังชั่งใจอยู่ หรือกำลังรอความพร้อมอะไรหลายๆอย่างก็ได้นะคะ คนคนนี้นะอยากเจอคุณนะคะ ดูเป็นความต่างวัยนะคะ ต่างฐานะกับคุณก็ได้นะ หรือเป็นคนที่ยังไม่มีสถานะนะคะ อยากที่จะพัฒนาสถานะกับคุณก็ได้คนคนนี้ ดูดีนะคะ ดูเป็นคนนิ่งๆ ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกนะ โอ้โห Page of Pentacle อันนี้เจ็ดดาบ แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณกับเขา น่าจะมีเรื่องไม่ไว้ใจกันนะคะ มีเรื่องที่ทะเลาะกันก็ได้ หรือมีเรื่องที่บิดปิดบังกันอะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ อืมเขาอาจจะมีความลับกับคุณ หรือคุณรู้สึกว่าเขาแอบส่องคุณก็ได้ หรือทั้งคุณและเขาต่างแอบสืบแอบส่องกันนะคะ มันเป็นเจ็ดดาบอะ เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่ทำงานที่มีไหวพริบ หรือว่าอยู่กับสถานการณ์ที่ ชิงไหวชิงพริบกันก็ได้นะคะ เจ็ดดาบเก่งมากๆเลยนะ หรือทำงานที่ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ ทำงานที่อยู่เบื้องหลังก็ได้ คนคนนี้นะคะ คนคนนี้น่าจะตามสืบตามส่อง หรือว่าคุณอาจจะอยากรู้เรื่องราวของเขา เขาอาจจะอยากรู้เรื่องราวของคุณประมาณนี้นะ เป็นคนในความลับของคุณก็ได้นะคะ Page of Pentacle นี่เจ็ดดาบ แสดงว่าคนที่นิ่งเงียบกันไปอ่ะ แต่ยังแต่ยังอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวของของกันและกันก็ได้นะคะ อือหือ เป็นคนทางไกลนะ เป็นคนเมถุนตุลกุมก็ได้ Magician คนคนนี้เก่งมากๆเลย อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือมีความรู้ทางด้านภาษา หรืออยู่ในแหล่งที่ ต้องใช้ภาษาก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่มีไหวพริบฉลาดนะคะ เอาตัวรอดนะ Magician เป็นคนที่ไม่เหมือนใครนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ คุณกับเขาเพิ่งเริ่มคบเริ่มคุยก็ได้ หรือห่างหายกันไปนานเห็นไหมก็อยากที่จะคบ อยากที่จะติดต่อคุณนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือคนคนนี้ดูมีเซนส์สัมผัสนะคะ หรือคุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงเขาตลอดนะคะ ความรู้สึกมันตัดกันไม่ได้ นะมันเป็น <coughs> มันติดอยู่ในในหัวก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ คุณกับเขาน่าจะติดต่อกันทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะ มีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันอะ เห็นไหมคุณก็ตัดเขาไม่ได้ เขาก็ตัดคุณไม่ได้ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าอยู่ๆเขาก็หายไปอะนะคะ เดี๋ยวเขาก็ติดต่อมานะ ใครที่คิดถึงคุณอีก โอ้โห คนคนนี้เก้าสิบดูเป็นรักต่างวัยมากๆเลยนะคะ ดูมีหน้าที่การงานการเงินที่แตกต่างกับคุณมาก ดูมีความมั่นคงในในชีวิตมากๆเลยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่เกษียณแล้วนะ ดูเก่งนะคะ ดูมีความต่างกับคุณเห็นไหมนี่เก้าเหรียญ อันนี้ Page of Pentacle อันนี้เด็กเหรียญนะคะ ดูมีความต่างวัยต่างฐานะก็ได้นะ หรือเป็นคนที่สามารถที่จะมีธุรกิจหรืออยู่ได้ด้วยตัวเองก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขานิ่งหายไปอ่ะนะ เห็นไหมอยากเจอคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้รู้สึกว่าคิดถึงนะ อยากให้ความสำคัญนะคะ คุณยังมีค่า คุณยังเป็นที่ต้องการของเขา แต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะนิ่งและห่างกันไปแล้วก็ได้ จนเขารู้สึกว่าในความคิดของเขานะคะ ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะ อยากติดต่อคุณ โอ้โห Lover แสดงว่าคนคนนี้ดูมีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งก็ได้นะ เป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าเขาดูดี เขามีเสน่ห์นะคะ ต่างตกหลุมรักซึ่งกันและกันก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเลือกก็ได้ คนคนนี้ดูเป็นรักทางไกลนะคะ เห็นไหม เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณตกหลุมรักเขา เขาก็ตกหลุมรักคุณอะหรือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ใครๆก็อยากเข้าหาเขา ใครๆก็ต้องการเขานะ มันเป็น Lover แสดงว่าคุณต้องมีใจหรือว่า คุณรู้สึกว่าหลงไหลหรือความสัมพันธ์เนี่ยนะคะเขา คุณกับเขานะคะ อาจจะเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันก็ได้นะ หรืออยู่แค่ในความคิดอะ คนคนนี้นะ หรือเคยหลงไหลหรือคุณกับเขาเคยชอบกันมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่คุณก็จินตนาการถึงเขาถึงรูปร่างเขา หรือเขาก็จินตนาการถึงคุณถึงรูปร่างคุณประมาณเนี้ย เออหลงรักกันและกันมากๆเลยเห็นไหมดูมีความแตกต่างนะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่คุณอยากเจอนะคะ คุณรู้สึกว่าเจอเขาแล้วแฮปปี้มีความสุขนะคะ เป็นคนที่คุณแบบ กับเขาน่าจะมีปัญหากันหรือทะเลาะกันก็ได้นะเพราะรู้สึกว่าอยากคืนดีอยากมาหานะคะ หรือเป็นคนที่เคยอยู่ในแก๊งเดียวกัน เคยไปดื่มไปกินไป drink อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ อาจจะห่างไกลกันไปแล้วนะคะ แต่อยู่ๆก็อยากที่จะทักมานะคะ คนคนนี้นะสามถ้วย แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า happy ที่ได้เจอกันนะคะ เป็นมิตรภาพที่ดีก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ หรือเขาอยากที่จะคืนดี หรืออยากที่จะแต่งงานกับคุณมากเลย หรือคุณรู้สึกว่าแบบ คุณรู้สึกจริงจังกับเขามากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าเจอเขาแล้วรู้สึกว่ามันสนุกสนานมัน happy มันมีความสุขเห็นไหมอาจจะเพิ่งพบเพิ่งเจอหรือยังไม่มีสถานะก็ได้นะคะ เห็นไหม Magician สิบถ้วย Wheel of Fortune เป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนที่ต่างกันต่างฐานะกับคุณก็ได้นะคะ หรือเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วด้วย Wheel of Fortune แล้วก็สิบถ้วยนะคะ ผ่านการมีลูกผ่านการแต่งงาน หรือเป็นพลังงานของ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้คนเนี้ยนะ เป็นพลังงานของคนที่ดูต่างวัยอะนะ ดูมีประสบการณ์สูงในชีวิตก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของรักมือสองก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ อยู่กับการเดินทางนะคะ การทำงานของเขานะคะ อยู่กับการเคลื่อนที่อยู่กับการเดินทางนะคะ ไม่ค่อยว่างก็ได้นะ หรือทำงานที่ต้องใช้เขาเรียกอะไรนะ ความสามารถก็ได้นะคะ ใช้ความอดทนนะ อืมทำมานานนะคะ เห็นไหมมีกิจการมีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วก็ได้คนคนนี้สิบถ้วย ไม่เพราะแม่หมอขยาย Magician อ่ะ มันเป็น Wheel of Fortune แล้วก็สิบถ้วย แสดงว่าเขาดูดีแล้วก็ดูมีประสบการณ์สูงนะ อืม ถ้าไม่ได้มีครอบครัวก็ดูเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรรักครอบครัวสุดๆเลยคนคนนี้นะทำทุกอย่างที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขก็ได้นะ เป็นคนที่ มีไอเดียนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ก็ได้นะ ใครที่คิดถึงคุณอีก โอ้โห เจ็ดดาบ อันนี้แปดดาบ แสดงว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจบ คุณอยากบล็อกก็ได้นะ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็ได้ เงียบกันไปนะคะ มีเรื่องปัญหาทะเลาะกันก็ได้ จนรู้สึกว่าอยากที่จะเคลียร์นะคะ คนคนนี้นะ คุณอยากที่จะเคลียร์กับเขา หรือคนคนนี้อยากที่จะเข้ามาแสดงความจริงใจนะคะ อยากที่จะพูด อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ได้นะ ความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะ เรียกอะไร ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ ต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ โอ้แปดดาบมาอีกเห็นไหม เป็นความสัมพันธ์ลับๆก็ได้นะคะ คนคนนี้อยู่ไกลนะ เป็นชาวเมถุนตุลกุมก็ได้นะคะ เป็นคนที่คุณบล็อกโซเชียลไปแล้วนะแปดเก้าโอ้โห มีความรับผิดชอบสูงมากนะคะ ในความสัมพันธ์อ่ะ คนคนนี้นะ กำลังหาทางออกก็ได้ในชีวิตนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยนะคะ ชีวิตส่วนตัวได้ เขาอาจจะมีปัญหาที่จะต้องเคลียร์ คนคนนี้มีภาระความรับผิดชอบสูงนะคะ เห็นไหมเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ ในโลกโซเชียลเขาดูเข้มแข็งในภายนอกก็ได้คนคนนี้ แม้แต่ภายในเขามีเรื่องราวหลายอย่างที่จะต้องจัดการที่จะต้องเคลียร์นะคะ หรือทำงานอะไรที่มันต้องใช้การลงทุนสูงๆก็ได้นะคะ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ ชิงไหวชิงพริบเห็นไหมเจ็ดดาบนะคะ เก่งมากๆเลยมีประสบการณ์นะคนนี้ โอ้โห แปดดาบแสดงว่าเป็นคนที่มีความลับกับคุณอ่ะ คนคนนี้นะคะ ถ้าไม่ได้มีความลับก็เป็นคนที่คุณอยากตัดจบแต่ตัดไม่ได้นะคะ แม้คุณเคยร้องไห้คุณเคยเสียใจกับเขาก็ได้ ตอนนี้นะน่าจะมีการบล็อกกันหรือว่าอยู่ห่างกันนั่นแหละนะ อยู่กันคนละที่ก็ได้นะคะ มีความไม่ไว้ใจกันนะ ใครที่คิดถึงคุณอีก โอ้โห หนึ่งไม้เท้า เป็นคนในสายงานก็ได้นะคะ หรือเป็นคนในโซเชียล เป็นคนในออนไลน์นะคะ ต่างวัย ต่างฐานะ แล้วก็ต่างหน้าที่การงานกันก็ได้นะคะ เป็นคนที่เพิ่งพบเพิ่งเจอก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ อาจจะอยู่ในออนไลน์ก็ได้ อยากติดต่อนะคะ หรือคุณกับเขานะคะ เพิ่งเริ่มต้นคบกันอะนะ หรืออยู่ๆเขานิ่งหายกันไป หรืออยู่ๆก็ตัดคุณอะ อยากกลับมาสร้างความสัมพันธ์หรือกลับมาติดต่อนะคะ ถ้าถ้าอยู่ในออนไลน์หรืออยู่ในสายงานก็ อืม เหมือนเป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากติดต่อมานะ เห็นไหม ใครที่กำลังหาหาลูกค้าหรือใครที่กำลังแบบหางานนะคะ จะได้รับการติดต่อนะ เห็นไหม จะมีคนติดต่อมานะคะ เรื่องงานอยู่ ใครหางานนะจะได้งานนะคะ หรือจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเร็วๆนี้นะ เห็นไหมหรือมีคนใหม่ๆที่อยู่ในออนไลน์ก็ได้ ที่คุณเพิ่งคบเพิ่งเจอหรือคุณรู้สึกว่าเขาหายไปนานนะคะ อยู่ๆก็ติดต่อมานะ หนึ่งไม้เท้า หกเหรียญ โอ้โห อันนี้เลเวอร์หกเหรียญ เป็นคนที่ดูมีความพร้อมนะคะ ในหน้าที่การงานมากๆเลยนะ อืม ดูมีภาระหนักนะคะ ดูมีเขาเรียกอะไร ดูมีคนที่เขาต้องรับผิดชอบแล้วนะคะ ดูเป็นคนใจดีนะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณงอนเขา คุณน้อยใจเขา เหมือนเขาไม่ได้ให้ความสำคัญคุณเต็มที่ก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีภาระส่วนตัว หรือคนคนนี้เป็นคนที่เคยช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองกันก็ได้ มันหกเหรียญอ่ะนะ เออ ดูต่างวัยกับคุณก็ได้นะคะ ต่างฐานะนะ โห forgiveness ใครที่อยากเจอคุณอีก แสดงว่าเป็นคนที่คุณ ทะเลาะกันหรือไม่ไว้ใจกันก็ได้นะ หรือเป็นคนที่มีความไม่เข้าใจกันอะนะ จนมีเรื่องให้ forgiveness เห็นไหม ให้ให้ มีเรื่องที่ต้องให้อภัยกันนะคะ คนคนนี้ดูมีดูเป็นความต่างวัยนะ ต่างฐานะ แล้วก็ต่างเชื้อชาติศาสนาก็ได้นะ อยากให้คุณแบบมาอยู่ใกล้ๆเขา อยู่ในอ้อมกอดเขา แล้วก็ อยากขอโทษคุณอะคนคนนี้นะคะ อืม passion เป็นคนที่คุณก็รู้สึกดีนะคะ เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ คนคนนี้เป็นคนที่เขาหลงใหลคุณมากๆเลยนะคะ อยากให้คุณเยียวยา อยากให้คุณมาดูแลเขา เนี่ยเป็นคนที่คุณจบความสัมพันธ์ไปแล้วก็ได้นะ เขารู้สึกเสียใจนะ ไม่อยากให้คุณต้องปล่อย ไม่อยากให้คุณต้องจบกับเขานะคะ ใครที่อยากเจอคุณอีก เป็นคนที่คุณเบรกนะคะ เป็นคนที่คุณมีปัญหากันจนต้องอยู่ห่างกันก็ได้นะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่มีปัญหาทะเลาะนะ จนต้องห่างหรือจนต้องแยกจากกันนะคะ หรือเป็นคนที่คุณจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะ โอ้โห คนคนนี้รู้สึกว่าหลงไหลในตัวคุณนะคะ เป็นคนที่กลัวคุณไปมีคนอื่นนะคะ หรือกลัวคุณไปยั่วคนอื่นก็ได้ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่หลงไหลในตัวคุณอะนะ แต่กลัวคุณไปมีคนอื่นก็ได้ประมาณเนี้ย Key on a ring โอ้โห เป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นคนที่ดูมีตัวเลือก ดูมีเสน่ห์มากๆเลย Many option อะ ดูเก่ง คุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ เขาดูมีตัวเลือกนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเลือก ที่ต้องตัดสินใจนะ โอ้คนคนนี้เป็นคนที่ดูมีภาระนะคะ ดูมีเรื่องที่จะต้องจัดการ หรือมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์ก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ ดูมีภาระดูมีภาระหนักในความสัมพันธ์นะคะ ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้นะคะ ก็อาจจะติดพันธะหรืออาจจะติดภาระ คุณคนนี้อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่คุณเพิ่งพบเพิ่งเจอก็ได้นะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากไปกว่านี้นะคะ เป็นคนที่คุณเพิ่งเริ่มก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ Wedding Ring โอ้โห เป็นคนที่คุณเคยแต่งงานนะคะ หรือคุณเคยมั่นหมาย หรือพูดถึงการมั่นหมาย พูดถึงการแต่งงานก็ได้นะคะ เป็นคนที่คุณแบบ รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ อยากแต่งงานกับเขาประมาณเนี้ย เป็นคนเก่าๆนะคะ อยากสร้างความทรงจำนะคะ อยากรีเพลย์ อยากกลับมานะคะ คนที่คุณเคยจบกับเขาไปแล้วก็ได้นะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณต่างหลงไหลซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ คุณก็รู้สึกชื่นชอบ นะคะ แต่มีเรื่องปิดบังนะคะ มีเรื่องไม่เปิดเผยอ่ะ นะ คนคนนี้อยากให้คุณเปิดเผยความในใจก็ได้นะคะ เขาก็ชอบคุณ คุณก็ชอบเขา ต่างหลงไหลซึ่งกันและกันนะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขามีแรงดึงดูด เขามีเขาเรียกอะไร เขามีเสน่ห์มากอะ Moon Energy แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ลับๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆเลย Protect your dream โอ้โห เป็นคนที่คุณรู้สึกคิดถึงเขานะคะ รู้สึกว่าอยู่กับเขา คิดถึงเขาแล้วมีความสุขที่สุดเลย เขาอยู่ในความคิดนะคะ อยู่ในความฝันของคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่อยากปกป้องนะคะ หรือทำในสิ่งที่คุณต้องการอ่ะ คนคนนี้นะคะ Protection โอ้โห เป็นความสัมพันธ์ที่เขาอยากดูแลนะคะ อยากปกป้อง หรือความสัมพันธ์เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกนะคะ หรือมีใครหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์ แต่มันเป็น protection อะ แสดงว่าเป็นคนที่อยากปกป้อง อยากดูแล หรือคุณรู้สึกว่าคุณไว้ใจเขานะคะ เขาสามารถที่จะดูแลคุณได้ แสดงว่าใครที่คิดถึงคุณอีก แสดงว่าเป็นคนที่คุณแบบ เรียกอะไร เคยร้องขอนะคะ เคยขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ เป็นคนที่คุณไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอเขานะคะ เห็นไหม Magic Blessing เนี่ย แสดงว่าใครที่ขอพรอยู่นะคะ เรื่องความรักนะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณขอพรนะอยากให้เจอเขา กำลังจะได้เจอเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ โอ้โห คนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า ต้องการเขานะคะ อยากเจอเขาก็ได้ อยากมีความสัมพันธ์ประมาณเนี้ยนะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งได้แน่นแฟ้นได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกอะไรอะ ต้องระมัดระวังประมาณเนี้ยนะ อืม ความสัมพันธ์ที่ต้อง balance นะคะ มีความแตกต่างกันมากนะคะ คนคนนี้ คุณคุณอาจจะเคยตามเขาฝ่ายเดียวหรือให้ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะ มันต้องมีผู้ให้และผู้รับเท่าๆกันอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูมีความแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ โอ้โห คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ในความคิดของคุณนะคะ คุณรู้สึกคิดถึงเขานะคะ ต้องการเขามากๆเลย คนคนนี้ โอ้โห เป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วนะคะ ปล่อยกันไปแล้ว หรือความสัมพันธ์เนี่ย เขาเรียกอะไร มัน มันไม่อยากที่จะปล่อยนะคะ แต่ว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องไปนะคะ ใครที่คิดถึงคุณอีก โอ้โห คนคนนี้เป็นคนที่คอนฟลิกต์อะนะ เป็นคนที่มีปัญหา มีความขัดแย้งกันก็ได้ เป็นคนที่ใช้อารมณ์หรือว่ามีปัญหารุนแรงกันก็ได้นะคะ ใครที่คิดถึงคุณอีก โอ้โห เป็นความสัมพันธ์ที่ดูเก่งนะคะ ดูดี ดูมีอำนาจก็ได้นะ คนคนนี้ดู ดูเป็นคนที่มี power นะคะ หมายเลขสิบเอ็ด แสดงว่าเป็นคนที่ดูไม่พร้อมอ่ะ แต่รู้สึกว่า หรือมีใครหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์ประมาณเนี้ยนะ อยากให้คุณทำตาม หรืออยากให้คุณทำในสิ่งที่เขาต้องการอ่ะ คนคนนี้นะคะ โอ้โอ้โห เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ดูเก่งนะคะ ดูมีเป้าหมาย ดูมีความพร้อมทางด้านหน้าที่การงานก็ได้นะคะ คนคนนี้ ดูเป็นคนที่แบบอยากที่จะเข้าหาคุณมากๆเลยนะ คนที่มีเสน่ห์สุดๆเลยนะ แต่เป็นคนที่ดูใจร้อนนะคะ เป็นคนที่ดูทุ่มเทมากๆเลย เป็นคนที่ต้องการความสำเร็จในชีวิตสูง เพราะว่ามันมีโกอะ เป็นคนที่เขาอยากที่จะแต่งงานนะคะ หรืออยากที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคุณก็ได้ ใครที่อยากเจอคุณอีก building block โอ้โห เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีนะคะ มีประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ได้นะ เป็นคนที่มีพื้นฐาน มีรากฐานที่มั่นคงแล้วก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ เรียกอะไรอะ อยู่ในชั้นที่ใครๆก็รู้จักก็ได้ เป็นคนที่มีอีโก้นะคะ ดูมีความมั่นใจในตัวเองสุดๆเลยนะคะ เป็นคนที่ดูมีอายุที่แตกต่างกับคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขารู้สึกว่า จบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วนะคะ แต่อยากจะรู้เรื่องราวของคุณก็ได้นะ Clean is up โอ้โห เป็นคนที่จบกันไปแล้วนะ แต่รู้สึกว่าอยากให้คุณลืมนะคะ อยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งก็ได้ อยากให้คุณลืมเรื่องราวนะคะ เห็นไหม อยากจะเรียกอะไรสร้างความสัมพันธ์ สร้างความทรงจำกับคุณอีกครั้งนะคะ อืม คนคนนี้เป็นคนที่คุณกับเขานะครับ พยายามทำใจ พยายามสงบสติอารมณ์ก็ได้นะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า คุณก็คิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้นะคะ ต่างคนต่างห่างหรือต่างคนต่าง ทำใจนะคะ ใช้สมาธิก็ได้นะ เหมือนอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะนะ โอ้ unfinished แสดงว่าเป็นคนที่รู้สึกดีกับคุณมากๆเลย คนคนนี้ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ